ผมตื่นขึ้นมาผมรู้สึกผิดเลยว่าผมต่อยไปหลายหมัดมากเลย แล้วในฝันคืออยากให้แบบทำทำไม คือคือโกรธมากโกรธมาก แล้วผมก็ถามพระเจ้า ลูกฝัน แล้วลูกอยากจะฆ่าคนคาความฝันเนี่ยตายคามือลูกในฝันเนี่ย ใจลูกมันเป็นแบบนี้แล้วพระวิญญาณมาอยู่ในลูกได้ยังไง บางทีเรานั่งด่าเขาเพลินเลยครับ บางคนบางคนด่าเพลินเลยนั่งเมาเราแต่เมื่อกี้รู้ไหมอีนั่นเป็นอย่างนั้นอีนี่ เธอยังไม่รู้เหรอมันทำมันอีนั่นจะไปคุณกำลังด่าเจ้านายเธอก็ด่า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 เสร็จปุ๊บ ด่าเสร็จปุ๊บ คุรามาคาชาทารามา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ทำไมพระเจ้า ถึงยอมรับที่จะให้พระองค์เองและพระพรและสิ่งดีมาอยู่ในคุณรู้ไหมครับ คำตอบก็คือพระเจ้าไม่ได้ยอมรับคุณครับ ไม่ว่าคุณจะทำดียังไงก็ตามคุณจะเป็นคนกตัญญูรู้คุณช่วยคนเป็นโรคมาลาเรียเอาตังค์ทำบุญช่วยคนเป็นโรค เอช ไอ วี สังคมสงเคราะห์ คุณจะทำยังไงก็ตามพระเจ้าไม่มีทางยอมรับคุณและก็จะไม่มีวันยอมรับคุณ อืม และถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันดีมากเลยที่พระเจ้าจะต้องมาอยู่ในคุณโนะความดีคุณเป็นแค่ผ้าขี้ริ้ว แต่เหตุที่พระเจ้าผู้บริสุทธิ์เลือกอยู่ในใจของคุณที่ยังสกปรกบ้างบางครา เพราะว่าพระเจ้ายอมรับพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในคุณ